สวัสดีครับ เช็กดวงยืนหนึ่งกับผมคฑาชิน บัญชรวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้น หก ค่ำเดือน สาม ครับ วันนี้วันระกาไม่ถูกกับเถาะและยังเป็นวันลอยด้วยนะครับ เหมาะกับการทำงานมงคล ขึ้นบ้านใหม่ เปิดกิจการ เปิดร้าน และออกรถครับ เวลาดีในวันนี้คือเวลา เจ็ดนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาและเวลา สิบห้านาฬิกาถึงเวลา สิบเก้านาฬิกาครับ วันนี้เฮงยืนหนึ่งคือคุณที่เกิดปีฉลู ปีมะเสง และปีมะโรงครับ คุณที่เกิดปีฉลูเฮงยืนหนึ่งในเรื่องของความรัก มีเกณฑ์ขยับขยาย มีการเริ่มต้นใหม่ๆในเรื่องความรักสำหรับคนที่ยังโสดครับ คนที่มีคู่มีเกณฑ์ขยายครอบครัวและมีบุตรครับ คุณที่เกิดในปีมะเสงเฮงยืนหนึ่งในเรื่องของโชคลาภและการเงินครับ ผู้ชายขาวเจ้าเนื้อผู้หญิงผิวสองสีรูปร่างสันทัดโปร่งนำโชคที่ดีมาให้ ส่วนคุณที่เกิดในปีมะโรง โดดเด่นในเรื่องของพันธมิตรเรื่องของเพื่อน จะมีเกณฑ์ขยับขยายในเรื่องของการเงินการงานใหม่ๆ รวมไปถึงหุ้นส่วนนำโชคดีมาให้ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ และทิศตะวันตกเป็นทิศมงคลรับพลังบวกดีๆในวันนี้ครับสีมงคลในวันนี้คือสีแดงทุกเฉดสีเป็นสีส่งพลังในเรื่องของสุขภาพครับ สีฟ้าสีน้ำเงินทุกเฉดสีเป็นสีของการติดต่อสื่อสาร สีของเสน่ห์และบริวารครับ สีขาวเป็นสีมงคลส่งเสริมพลังและอำนาจ ไม่มีอโลนที่โซนเพื่อนนะครับ ชวนเพื่อนไปรับพลังบวกดีๆกันที่จังหวัดนครพนม พบกับผมคฑาชิน บัญชรและเช็กดวงยืนหนึ่งทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีใน Good Morning Thailand สวัสดีครับสนับสนุนรายการเช็กดวงยืนหนึ่งโดยฮานามิไม่มีอโลนที่โซนเพื่อน